สวัสดีครับ FC สวัสดีครับ มื้อนี้บ่าวแอมเลาะทุ่งได้เดินทางมาติดตามตัวเลขกับป้าวันครับ FC ป้าวันกับน้องแยมครับหูยินข่าวว่าหลานสาวครับ FC เนาะน้อยๆครับมีเส้นครับบอกเลขแม่นครับเข้ามาตลอดครับถูกมาหลายงวดครับ งวดที่ผ่านมา700เด้อครับ FC 700ถูกทั้งบ้านว่าซั่นครับ FC มา
79 79ก็ถือ
79ก็ถือเพิ่นว่าซั่นครับผมเพิ่นนั่งอยู่ทางพุ่นครับ มื้อนี้ได้มาถึงบ้านคุณป้าวันล่ะครับ FC เนาะ กำลังนั่งมัดหอมว่าซั่นครับ ปลูกหอมไว้กินไว้ขายครับ FC พี่เดี๋ยวสิพามาสอบถามตัวเลขเด็ดๆงวดนี้ว่าสิเป็นตัวใดครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้บ่าวแอมเลาะทุ่งนำเด้อครับไปรับชมกันครับ สวัสดีครับป้าวันครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะป้าวันสวัสดีค่ะ
ครับผมป้าวันฝันดีครับงวดนี้แนวทางเนาะครับเนาะซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดวันที่16กุมภาพันธ์พศ2568ครับ บอกสู่ FC ฟังหน่อยครับคุณป้าฝันแนวไหนครับงวดนี้ครับ
ไว้อั่น หลานจับลอตเตอรี่ให้แล้วก็เอาไปเสี่ยงก็ฝันว่า ได้กินปลานะ ไปขอหัวปลาเขาเอาไปให้แมว
ครับ
มันก็ว่าซี้นมันหลายก็เลย โอ้ยกินก่อนจักหน่อยว่าซั้น เอาหยิบใส่ปากย้านเขาด่าก็เลย เออเอาสิเอาไปให้แมวเอาใส่ถุงก่อนว่าซั้น
ครับ
เนี่ยขอไปให้แมวล่ะเนาะสิไปกินของเขานะ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ก็เลยเอามาให้แมวบัดนี้ก็บ่ทันให้แมวดอกแกล้งก่อน
ครับ
หูเมื่อก่อน
เออ
เมื่อก่อน
รู้เมื่อก่อน แค่นั้นล่ะ
ฝันซ้ำนี่
เออฝันส่ำนี้ฝัน
ฝันสั้นๆยังวะ
หลานจับลอตเตอรี่ให้แล้ว
เออ
แล้วก็มาฝัน
มาฝัน
ฝันว่าได้เอาปลามาให้แมว
เออว่าเอามาให้แมว
ครับ
บัดก็ บ่ทันให้แมวดอกเห็นเนื้อมันหลายก็เลยเอาหยิบใส่ปากเจ้าของกินก่อนแมว
โอ้ยหยิบใส่ปากกินก่อนแมวเลย
กินก่อน
เออ เออ
อัน
ได้กินได้อยาก
ครับ
เออ ได้กินอยู่
น้องเพิ่นชื่อหยังก่อนนะครับ
ชื่อน้องแยม
เดี๋ยวน้องแย้ม
น้องแยมเนาะครับเนาะเพิ่นจับให้ถูกมาจักงวดล่ะครับน้องแยมนี่ครับ
โอ้ถูกมาตลอดเดะ
ถูกมาตลอดเนาะครับเนาะ
เออ
งวดสำคัญเพิ่นจับให้ตัวใดก่อนครับ
700
700
700 700บ่ครับเพิ่นจับให้โอ้
อืม 700
อืมเข้าตรงๆเลยเนาะค่ะเนาะ
ครับๆๆสามตัวเลยตัวนี้ครับ
สามตัวเลยติ
ป๊าดโธ่ดีใจนำครับ อันบาดนี้เพิ่นจับมื้อใดครับน้องแยมนี่เพิ่นจับมื้อใดครับนี่ลอตเตอรี่นี่
อัน ตัวจับมันตัวแรกนั่นจับ ให้มื้อเขาเพิ่นเอามานั่นล่ะ
ครับ
มื้อวันที่5หรือที่6
อืมวันที่ห้าบ่ครับคุณแม่
วันที่5พุ่นนะ
เออ
วันที่ห้า
เออ
เพิ่นจับให้ตัวใดครับคุณป้า
เพิ่นจับให้300
300
อืม
300แอดมินจดเลยครับอันเลขหน้าตัวใดครับเลขหน้าเพิ่นจับ
เลขหน้าจำได้บ่
จำได้บ่ครับ
จำบ่ได้
จำบ่ได้เลย
คันบ่เอามาเบิ่ง
<chuckles>
จำบ่ได้
เอามาให้ FC เบิ่งหน่อยครับคุณป้า
ไว้ลุกลุก
ลุกก่อนครับจะเข้า เนาะครับเนาะเลขหน้าพระธาตุสวยงามเนาะครับเนาะ
เออ
กำลังมัดหอมเนาะครับ
กำลังมาหอม
นี่ สวัสดีครับพ่อหยัดครับ พ่อหยัดได้เนาะ
สวัสดีค่ะพ่อหยัดสวัสดีค่ะ
พ่อหยัดครับคุณแม่ครับสวัสดีครับแม่หยัดครับแม่หยัดก็อยู่ทั้งปีแหละครับ
สวัสดีค่ะ
เป็นพี่น้องกันนี่แหละครับบ้านใกล้ชิดกันเนาะครับ FC มามัดหอมปลูกเองบ่ครับนี่คุณแม่
ค่ะ แม่น
โอ้ปลูกเองจนได้มัดขาย
บ่ใครซื้อ
มัดขายหรือมัดไปกินล่ะครับนี่
คุณปาวันเนาะค่ะเนาะ
มันไปกิน
ไว้กินทั้งขายนั่นล่ะพี่น้องมาก็ให้พี่น้องแหน่
กินนำขายนำ
แม่น
ขายโลเท่าไรครับเดี๋ยวนี้หอมครับ
3 โล 100
3 กิโล100 บาท
แม่น
ดีเนาะครับเนาะ
แต่ว่าแห้งดีเด้เนาะ
ปลอดสารพิษบ่ครับ
แม่น
นั่น
ยาก็บ่ได้ฉีด
บ่แล้ว
โอ้ยาก็บ่ได้ฉีดเลยดีดีหลายดีหลาย
ยาก็บ่ได้ฉีด
หมดแต่น้ำอย่างเดียว
โหแต่น้ำกับใส่แต่ปุ๋ยโอ้ฝุ่น
อืม ปลูก
ใส่ฝุ่นกับไฟทีเดียวกัน
จักไร่ล่ะครับคุณแม่
โอ้ยบ่พอไร
<chuckles> บ่พอไร่เลยบ่ครับ
ปลูกสองแปลง
ปลูกสองแปลง
ต้องแปลง
แปลงละน้อยๆ
ละเม็ด50มั้ง
โอ้แปลงละเมตร50ครับ
แม่น
มาแล้วครับรางวัลที่หนึ่งเลขของ ป้าวันกับน้องแยมครับ FC มาเที่ยวนั้นกับบ่ได้น้ำเพิ่นครับ เอา300มาก่อนครับคุณป้าเอา300มาให้ FC มาก่อนเด้อครับครับมาสิครับ ขอโทษขออภัยครับนี่12ล้านครับ FC
นี่ล่ะฝันว่าได้กินปลา
ฝันว่าได้กินปลาเนาะครับ
528
เออเลขหน้างามได้ครับนี่528ครับ
300
300เลขท้าย12ล้านงวดวันที่16ครับ528300ครับ FC เนาะ นี่มักเลขหน้าก็เอาตัดเลนเนาะครับ
แม่น
ครับผมใช้คุณป้าตัวนั้นนะครับ อันนี้
ตอนนี้
นี่จับหมู่บ้านนี่เด้
ตัวนี้เพิ่นจับหมู่บ้าน
โอ้จับเมื่อวานล่าสุด
อันนี้เพิ่นก็จับคือกันแม่นบ่คะ
แม่นเพิ่นจับหมู่บ้านจับให้หมู่บ้าน
อันนี้จับต่องวด
จับเมื่อแรกต่องวดตัวนี้
อันนี้เลขชุดหรือยังโอ้แผ่นหนึ่งตัวนี้
อ๋อ เพิ่นจับให้สอง
มีสองแผ่น
ตัวนี้สองแผ่นบ่ครับนี่
ชุด
มีสองชุด
โอ้ขอให้มีโชคใหญ่เด้อครับนี่
ตัวนั้นเพชรสองตัวหนึ่ง
นั่น โอ้นั่นๆๆ
528
ตัว700
ตัว700นั่นเพชรสองโตเก็บได้รางวัลที่หนึ่งว่ะ
300
ครับ
แล้วก็253 906
253906 253906ครับ
906หนึ่งจับให้เมื่อวานแม่นบ่คะ
เลขชุด ครับ
นี่จับ
นี่ค่ะ
จับ
หมู่บ้าน
ตัวนี้น้องแย้ม
หมู่บ้าน
อืม
จับให้เมื่อวาน
แล้วก็บาดนี้มักชุดใดล่ะครับคุณป้ามักชุดใดครับ
มาทั้งสองชุด
มักทั้งสองชุดเนาะครับเนาะ เลขก็ให้ตัดเล่นเอาอยู่ในนี้ล่ะครับ FC
253 906 จับให้เมื่อวาน
ก็บ่ต้องตัดล่ะครับเอาไปซื้อลอตเตอรี่เลยล่ะครับเนาะ งวดนี้ขอให้มีโชคใหญ่
นะคะ
กับป้าวันครับ FC 16 กุมภาพันธ์
น้องแยมจับให้528300แล้วก็253906จับให้สองชุดนะคะเนาะ
ครับ บาดนี้เลขแมวตัวใดล่ะครับป้าวันครับ มีอยู่บ่ครับเลขแมว
โอ้เลขแมวบ่มีแล้วเลขแมว <laughs> บ่ทันอันนี้
บ่มีเลขแมวเนาะครับเนาะ แมวสี่ขาก็บ่ต้องแปลเนาะครับเพราะว่าอันได้เลขกับน้องแย้มแล้วครับงวดที่ผ่านมาก็เข้า700
แมวตายสองตัว
ฮะ
<laughs>
ยังก่อครับคุณพ่อ
แมวตายมันว่าแมวไปกินหญ้าเขาตายเลี้ยงไว้มันตายแมวไปกินหญ้าเขาเออ
โอ้ โอ้แมวตาย
อืม
อืมอ้าว FC มีหยังเพิ่มเติมอีกครับคุณป้า
บ่มีแล้ว
บ่มีมักทั้งสองชุดเด้อครับ FC
906 นี่ก็งามเนาะ
งามเบิดทั้งสองชุดล่ะครับ
906 300
FC นี่ล่ะ30นี่ตัดเลนนี่แต่00นี่มันคือสิบ่มาอีกแล้วล่ะนี่
วันนี้
จักแล้วบ่แน่เด้ค่ะมันออกล่างเฮ็ดจังไดล่ะจะว่า
แต่ก็บ่แน่บ่แน่เด้อ เนาะครับผม
บ่
เนาะ
บ่แน่เด้
แม่น
90 80แหละ
ค่ะเลข
แม่นอยู่เออ
เนาะ
อือ
90 ก็ค่ามันขึ้น
นี่ๆๆ นี่ 00
เห็นบ่บอกพวกเจ้าอัน461มันยังออก51
ค่ะ
เนาะโอ้
เนาะ
ค่ะ
แต่ผมมักนี่
แต่ว่าน้องแย้มนี่จับแม่น
แต่เลขตัวของผมมักนี่ผมมัก528นี่ครับนี่ตัวผมมักเด้นี่กับ5253นี่ครับแต่906มันก็บ่แน่นอนเด้มันมักออกบ่งามเด้เลขเนาะครับเนาะ
906ก็งามคือกัน
28ครับ
ว่างหันมัน
กับ
02โต
หือ
กับอายุ
บ่แน่
528กัน
กับอายุเจ้าของนำติ
ยายเพิ่นฝัน
เลขยายฝันว่าหะล่ะ
บ่ อายุเท่าไรล่ะครับคุณป้า
57
57ปีอืมครับอ้าวเกี่ยวพัวพันกับตัวเลขชุดนี้ล่ะครับเดี๋ยวสิขึ้นตัวเลขไว้แคปหน้าจอครับขอบคุณที่ไลค์ครับประวันครับสวัสดีครับ
57 ปี ขอบคุณค่ะป้าวันขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับคุณพ่อครับสวัสดีครับสวัสดีครับคุณแม่ครับผมครับเนาะมาเบิ่งตัวเลขเลยครับครับผม FC เนาะแคปหน้าจอไปซื้อลอตเตอรี่ลองเบิ่งครับ528 300 528 300ครับเลข3โตวก็ตัดเลนอยู่ในนี่ล่ะครับ FC 253906 253906ครับงวดวันที่16กุมภาพันธ์พศ2568ครับขอให้มีโชคใหญ่ถูกลอตเตอรี่กับป้าวันกับน้องแยมของเฮาครับ FC อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อครับมื้อนี้ครับ FC มื้อนี้ครับยานเพิ่งไปไสครับบ่าวแอมเลาะทุ่งมีของดีมาฝาก FC ครับไปรับชมเมืองของดีกันครับบ่าวแอมเลาะทุ่งนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับเดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก FC ครับท่านผู้ชมเป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับค้าขายไผขายของบ่ดีลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่านเอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชมเอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทองซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่าวิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะอู้ดีคักครับท่านผู้ชมไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้ เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหละเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอา ใช้เลยใช้เลยใช้เลย เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ
ค้รับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสามลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็น9ครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา เมตตามหานิยม
พู ดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม บ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก FC เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้าหยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่ได้เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังซี่ครับหมุนๆจังซี่ครับแล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพีแอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพีแอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าใช้ดีแฮงครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนฮักคนหลง บ่าวแอมเราทงกับบ่รอซ่าครับเอาไปฝาก FC ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใช้เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใช้เอาไปทาครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ FC นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก FC บ่หลายก็โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่1ร่ำรวย30ล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
แบบ ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม
ครับ
สาธุสาธุ